ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เล่ม limited เนาะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกนะของเรื่องมือสองนะครับ ถ้าทำไม มือสองทำไมถ้าใจคิดจะรักนะครับ ก็เป็นฉบับ limited เนาะก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆผม สั่งมาโดยที่แบบไม่ได้ดูอะไรเลยนะว่ามันแถมอะไรมาบ้างนะครับ แต่รู้ว่าแค่เป็นหน้าปกพิเศษก็รีบสั่งเพราะช่วงนั้นงานเยอะมากนะครับ แล้วผมว่าพอสั่งปุ๊บเขามาส่งเร็วมากเลยงงมาก ก็อ่ะเราจะมาดู แกะห่อกันนะครับ วันนี้สั้นๆนะ อ่ะนี่ให้ดูก่อนแกะนะครับ ก็จะมี หนังสือเนาะแล้วก็เนี่ยผมตอนแกะออกจากกล่องพัสดุก็เพิ่งเห็นว่าเอ้าเขาแถมเป็นคล้ายๆ booklet มาด้วยนะ แต่ผมไม่พูดจากใจไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะ เพราะว่าตอนสั่งมานึกว่าแค่เป็นปกพิเศษเฉยๆนะก็สั่งมานะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งน่าจะมีลงอนิเมะนะครับ เห็นเขาพูดอยู่นะครับ ว่าจะลงอนิเมะแล้วก็ตามร้านค้าที่เขากำหนดนะแต่ผมจำไม่ได้แต่รู้แค่มีอนิเมะแน่ๆนะครับที่จะมีฉบับ limited นะครับ โอเคมาเรามาดูกันครับว่ามันแถมอะไรบ้างอ่ะขอ เปิดที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวนะ อ๋อเป็น illust เหรอเป็นนี่ผมพอดีผมอ่านตัวนี้ illust ก็คือน่าจะเป็นรวมรูปภาพเนาะเดี๋ยวผม ยังไม่ได้ดูนะขอดูอ๋อ มันเป็นคล้ายๆมังงะ อ่ะผมโชว์ไม่กี่หน้าแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ต้องไปซื้อเองนะนี่หน้าแรกนะครับ ก็แนะนำตัวละครนะแล้วด้านหลังนะครับจะมี การ์ตูนด้วยนะ นี่ประมาณนี้ผมให้ดูนี่ นะครับแล้วก็หน้าหลังจะมีนิยายโอเคประมาณนี้นะครับก็เล่ม limited ก็จะแถม เป็นคล้ายๆเป็น booklet นะ booklet limited นะครับสมุดสวยเก๋ ของไซทานิเรียวมะนะครับอันนี้ก็ ไปตามกันได้นะก็ดูข้างในก็ตั้งใจทำนะครับแต่ว่าเป็นแบบเย็บแม็กนะเป็นเล่มเล็กๆเย็บแม็กนะครับก็ นี่ราคา350นะครับ รวมส่งก็ไม่ได้แพงมากนะสำหรับผมนะ ก็ฉบับ limited นะครับจริงๆอันนี้ผมแอบเห็นตั้งแต่ตอนตัวอย่างละคือแบบเสียดายตรงนี้มันไม่สวยอะ ผมอยากให้เขาใช้คำภาษาอังกฤษมากกว่านะ ไม่รู้ทำไมว่าเขาถึงใช้ เป็นคำนี้นะผมรู้สึกมันแปลกๆแล้วมันมาทับโลโก้เรื่องด้วย นะ หน้าปกพิเศษอันนี้ก็จะบอกว่ามันต่างกันแค่หน้านางเอกนะหน้านางเอกจะดูน่ารักกว่าอันนี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวผมขอจะดูว่าแถมปกทำไมไม่ได้แถมมานะครับ ก็เป็นปกพิเศษปกเดียวเลยนะไม่ได้แถมปกธรรมดามาด้วยนะครับนี่รูปสีข้างในนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเล่มธรรมดาหน้าปกก็จะเป็นรูปนี้นะแต่เห็นไหมปกพิเศษมันจะหน้านี้เห็นไหม แดงๆยิ้มแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นฉบับ limited นะครับเดี๋ยว เนื้อเรื่องอ่านแล้วถ้าเกิดสมมติมันดีมากๆแบบ perfect ก็จะรีวิวนะแต่ถ้าธรรมดาธรรมดาเลยก็คงไม่รีวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวไปแล้วประมาณ2คลิปนะเรื่องมือสองนะครับ ก็ลองไปตามอ่านดู อันนี้เล่ม7นะครับ ก็ผ่านมาโอ้โหหลายปี 2 ปีได้มั้งที่ไม่ได้ออกเลยอ่ะจากเล่ม6อะนะมาเป็นเล่ม7เนี่ยโอ้โหนานมาก จนญี่ปุ่นมันเหมือนจะจบไปแล้วนะ ก็ลุ้นนะครับให้สำนักพิมพ์ giftbook เนี่ยออกมาให้จบนะครับเป็นกำลังใจให้สำนักพิมพ์เนาะเพราะเป็นสำนักพิมพ์แบบ น้องใหม่ เมื่อนานแล้วนะตอนนี้ก็ยังเหมือนจะเป็นน้องใหม่อยู่นะเป็นน้องเล็กดีกว่าเป็นน้องเล็กนะครับ ก็อยากให้เขาทำซีรีส์ให้จบนะเพราะว่ามันเป็นผมว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ทำเงินของสำนักพิมพ์ได้เลยนะ ก็ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวไปดูรีวิวในคลิป ผมได้นะมือสองนะครับได้รีวิว light novel ไว้ นะก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ Book Review Shop นะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับวันนี้มารีวิวสั้นๆแบบนี้นะครับเป็นหน้าปกพิเศษน่าจะเป็นครั้งแรกนะผมไม่มั่นใจตอนมาตามอ่ะประมาณเล่ม3แหละ แต่ไม่รู้ว่า มันเคยมีไหมแต่ว่าตั้งแต่ตามมานะครับไม่เคยมีปกพิเศษสำหรับเรื่องนี้นะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเล่มแรกของผมที่มันเป็นปกพิเศษนะครับยังไงก็อย่าลืมไปตามนะครับถ้าใครชอบซีรีส์นี้หรือใครที่กำลังจะตามเนี่ยแนะนำให้ซื้อไปก่อนเพราะว่ามันน่าจะขายออกได้อยู่แล้วนะถ้าไม่ชอบก็ขายทิ้งซะแต่ถ้าเกิดชอบแล้วมันตามไม่ได้มันจะหาซื้อไม่ได้แล้วถูกไหมพวกหน้าปกพิเศษนะอันนี้ก็ไปตามกันนะครับยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็หลายคอมเมนต์ให้กำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ